ค่ะแล้วก็มาต่อด้วย วัดหัวลำโพงนะคะเราก็มาทำบุญนะคะเดินมาใกล้ๆกันกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะทาง ติดกันนะคะเข้าวัดมาก่อนแล้วก็จะเดินไปที่มูลนิธิ ร่วมกตัญญูก็ได้นะคะนี่ก็โหนี่ลอยนะคะลอยประทีปลอยกระทงนะคะก็มีน้ำให้ลอยแล้วก็มีเทียนจุดประทีปลอยทุกข์ลอยโศกนะคะ ลอยโรคภัยต่างๆนะคะความเศร้าก็ลอยลงแม่น้ำเนาะตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเอาใหม่นะคะอันไหนพลาดไปแล้วนั่นก็แล้วนะคะก็ที่วัดหัวลำโพงก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเจ้านะคะ เทพเจ้าทางจีนทางพุทธนะคะก็มีให้กราบไหว้นะคะก็คือ ต้องยอมรับนะคะว่าศาสนาพุทธเรานี่มีหลาย เป็นพหุวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าด้านไหนนะคะศาสนาพุทธพุทธศาสนาเราก็รับเอามามี ส่วนด้วยนะคะ ทุกอย่างก็เป็นเปลือกนะคะที่จะทำให้พุทธศาสนานี้ อยู่รอดได้ถึง 5,000 ปีนะคะ โดยเนื้อในแก่นก็แล้วแต่ผู้ที่มีบุญมีวาสนาที่จะได้ ศึกษาพระธรรมคำสอนนะคะก็ทำบุญไปเรื่อยๆนะคะจิตก็จะยกระดับไปเองนะคะนี่ก็เป็น พระอุโบสถนะคะหรือโบสถ์เนาะถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะเรียกว่าโบสถ์ถ้าเป็นทางกรุงเทพก็จะเป็นพระอุโบสถนะคะ เป็นวัดค่อนข้างวัดใหญ่นะคะแล้วก็มีเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วยนะคะวัดหัวลำโพงเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับ จัตุรัสจามจุรีสแควร์นะคะแถวแถวจุฬานะแถวแถวนี้นะคะ ก็คนก็จะมาทำบุญกันเยอะนะวันนี้วันเสาร์ด้วยเสาร์5นะคะเสาร์ที่5นะคะ ถ้าเสาร์5มันต้องขึ้นเลยนะมันต้องแรม5ค่ำเหรอ มันต้องแรม5ค่ำแต่อันนี้ไม่ได้แรม5ค่ำแต่ว่าเป็นวันที่5พฤศจิกายนนะคะก็โบสถ์ก็จะสวยงามมากๆนะคะ ก็มีสถาปัตยกรรมที่งดงามเนาะเราก็ อยู่ใกล้ๆนะคะยังไงก็หาโอกาสมากราบสักการะนะคะพระประธานในพระอุโบสถก็งดงามนะคะเป็นสิริมงคลแก่พวกเรานะคะเราก็ คือ การมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะเรามาได้นะคะมีแค่ใจนะคะก็มาได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องรวยซะก่อนถึงจะมา ไว้เรารวยแล้วเราก็ค่อยทำบุญก็ได้แต่ตอนเนี้ยถ้าเรายังไม่รวยเราก็มาทำบุญก่อนค่ะไม่เป็นไรนะคะ แค่มีจิตสักการะนะคะมาสักการะกราบไหว้พระพุทธเจ้าคุณงามความดีนะคะ เดี๋ยวเงินก็มาเองค่ะ เงินมันก็ไม่ใช่ตัวปัญหานะคะ เงินไม่ใช่ที่สุดของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีเท่าไหร่ก็ให้ใช้เท่านั้นนะคะ อย่าไปอะไรเยอะแยะนะคะ เอาเท่าที่เราสะดวกค่ะ บางอย่างเนี่ยบางคนก็โหแบบคนแบบนั่นนี่นะคะ อย่ามีข้ออ้างในการที่จะทำบุญนะคะ ให้ ทำบุญได้ในทุกสถานการณ์ แค่การมาไหว้มากราบสักการะนี่ก็เป็นบุญแล้วนะคะ เนี่ยสวยมากเลยแจกันดอกไม้ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ